อีกหนึ่งที่ นั่นก็คือคุณธรรมนัสนะคะที่เมื่อวานให้สัมภาษณ์ไว้
ค่ะ
บอกว่ามีความกังวลเรื่องของการเลือกตั้งที่ส่อโมฆะนะคะ ก็มีการสั่งให้พรรคกล้าธรรมเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะกวาดเก้าอี้สสใหม่ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปชมคลิปกันค่ะ
แต่ถ้าท่านไม่อยู่นี่ถ้าเกิดว่ามีการจะหารืออะไรกันอย่างเรื่องจัดตั้งรัฐบาลนี่ท่าน คิดว่ามันจะเป็นไปโดยราบรื่นไหมคะ
มัน ปกติปกติที่ผ่านมาก็ก็ เป็นเรื่องของหัวหน้าพรรคเลขาพรรคคณะกรรมการบริหารพรรคอยู่แล้ว นะครับเรามีระบบของเราอยู่แล้ว
ค่ะถ้าเกิดอย่างที่กกตเนี่ยอาจจะมีปัญหาหลายอย่างนะท่านมีความกังวลไหมคะ
คือ ในช่วงตั้งแต่หลังวันที่แปดมาก็เฝ้าติดตามนะครับก็ถามพรรคพวกที่อยู่ในแวดวงเนี่ย
ค่ะ
ถามว่าผมกังวลเรื่องไหนมากกว่าเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลกับเรื่องของ ผลการเลือกตั้งที่หมิ่นเหม่ว่าผิดกฎหมายเนี่ยผิดรัฐธรรมนูญเนี่ยผมกังวลเรื่องนั้นมากกว่า
ค่ะ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าสมมตินะอย่าอย่าเพิ่งแบบไปฟันธงนะสมมติว่ามีการเลือกตั้งการเลือกตั้งที่ผ่านมาสมมติว่ามันโมฆะเนี่ยยุ่งนะ นะยุ่ง
ท่านคาดการณ์ว่ามันจะไปถึงขนาดนั้นไหมคะ
เป็นเรื่องใหญ่ คือ
ถ้าประเมิน
สิ่งที่ผมกังวลเนี่ยก็ระดมนักกฎหมายของพรรคนะครับปรึกษาผู้รู้กูรูจริงๆครูบาอาจารย์จริงๆเนี่ย โดยเฉพาะอดีตนะครับอดีตท่านอัยการสูงสุดก็เคยเป็นที่ปรึกษาผมนะครับ อดีตท่านตุลาการศาลหลายๆท่านอดีตกกตหลายท่านก็เป็นห่วงว่ามันน่าจะ หมิ่นเหม่มากนะณเวลานี้ ถ้ามันเป็นประเด็นที่หมิ่นเหม่และทำให้เกิดการเลือกตั้งเป็นโมฆะนี่เป็นเรื่องใหญ่นะเรื่องใหญ่กว่าการจัดตั้งรัฐบาลในเวลานี้ก็เป็นเรื่องที่กังวลในพรรคเราก็มีอดีตตุลาการศาลปกครองสูงสุดนะครับเป็น
ค่ะ ค่ะ
ลงบัญชื่อปาร์ตี้ลิสต์ก็คุยกันเมื่อคืนก็คุยกันซีเรียสว่ามันหมิ่นเหม่มากในเวลา
ถ้าถึงขั้นโมฆะมีการเลือกตั้งใหม่ท่านกังวลในเรื่องของคะแนนเสียงหรือว่าที่นั่งที่จะได้มา
ฐานเสียงเราไม่กังวลแต่กังวลว่ามันนั่งนับหนึ่งใหม่เหนื่อยผมผมก็เหนื่อย คือทุกคนที่ที่ยืนอยู่เนี่ยเหนื่อยครับเพราะว่า ในกรอบระยะเวลาตั้งแต่วันที่สิบสอง ธันวาที่ประกาศยุบสภาเนี่ย แล้วก็มีการเลือกตั้งวันที่แปดกุมภาพันธ์เนี่ยมันมันเหนื่อยนะครับระยะเวลาสั้นๆแล้วก็ทุ่มเทสภาพกำลังลงไป ถ้าเลือกตั้งใหม่เนี่ยถามว่าพร้อมไหม เราเป็นนักการเมืองก็พร้อมแต่ว่าถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยถามว่ากังวลไหมกังวลเรื่องนี้มากกว่านะครับที่ที่เห็นผมไม่ค่อยตอบพี่น้องสื่อมวลชนเพราะว่าบางครั้งไม่อยากจะพูดไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นว่าผมจุดประเด็นใหม่อีกแต่จริงๆแล้วเนี่ยกังวลจริงๆเรื่องนี้กังวลกังวลมากกว่าการเลือกตั้งการจัดตั้งรัฐบาล
วันนี้เห็นเชิญทางด้านคุณอนุดิษฐ์เข้ากระทรวงด้วยมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องพรรคกล้าธรรมยังไงบ้าง
คือผมก็มีพี่สองคนที่ผมเคารพก็คือท่านพลตำรวจเอกประจวบกับพี่นาวากาศเอกอนุดิษฐ์แล้วก็ผมปรึกษาท่านมาตลอดนะครับ ก็ถือเป็นรุ่นพี่ที่ผมให้เกียรติแล้วก็เคารพรักนะครับแล้วก็ปรึกษาหารือตลอด
เกี่ยวกับเรื่องในพรรคด้วยไหมคะแนวโน้มทิศทางต่อไปของพรรคอะค่ะ
ก็จริงๆแล้วพรรคเราสำเร็จเพราะว่าเราก็มีองค์คาพยพของเรา นะครับ ทุกภาคส่วนขับเคลื่อนมาโดยตลอดนะครับ ทุกคนมีส่วนร่วมหมดนะครับไม่ใช่ว่าผมจะทำโดยพละการโดยคนเดียวแล้วก็ประสบความสำเร็จไม่ใช่นะครับดังนั้นเวลาที่มันจะกำลังจะเกิดวิกฤตก็มาหารือกันเรื่องของนี้ วันนี้พอดีว่าผมพรุ่งนี้เนี่ยประชุมสสเสร็จแล้วผมก็คงไม่ได้เจอกัน อีกหลายวันก็เลยขอถือโอกาสนะครับแล้วก็ปรึกษาหลายๆเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่ผมเป็นกังวลมากๆในเวลานี้
กกต
ดูแววตาผมก็จะรู้ว่าผมไม่ได้กังวลเรื่องการการแต่งตั้งการตั้งรัฐบาลแต่กังวลเรื่อง เรื่องการเลือกตั้งมากกว่า
คือท่านมองว่ามันหมิ่นเหม่มาก
ผมก็คุยกับหลายหลายส่วน มันมันมีเบจริงๆ โดยเฉพาะเรื่อง
บาร์โค้ด
บาร์โค้ดแล้วก็ บาร์โค้ดได้สำคัญมาก คิว อาร์ โค้ด
คืออาจจะเป็นการลงคะแนนโดยไม่รับ ไม่ได้เป็นไม่รับตามกฎหมาย
คือ คือในเรื่องของปกปิดข้อมูลกับในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากซึ่งซึ่งสองตัวเนี่ยถ้ามันบินเบแล้วมันก็ มีผลนะครับผมก็ ฝากพี่น้องนักการเมืองนะครับท่านต้องใส่ใจเรื่องพวกนี้นะครับถ้ามันเริ่มต้นใหม่ก็จะเหนื่อยครับ เราไปให้ความสำคัญของการจัดตั้งรัฐบาลลืมสิ่งที่กำลังจะเกิดปัญหาใหญ่ครับ
กกตมีมติให้นับใหม่แล้วก็ออกลงคะแนนใหม่ในบางเขตอะไรเงี้ยมีเขตที่พะเยาด้วยตอนนี้เรา
อันนี้ก็เริ่มแล้วไงครับ
มีความกังวลหรือว่ามีความว่ามันจะเพิ่มคะแนน
ผมพะเยา พะเยาไม่มีเรื่องที่ต้องกังวลอะไรเลย ครับจะนับกี่ร้อยรอบก็เหมือนเดิม
อืมแล้วในเขตอื่นนะครับพรรคกล้าธรรมมีสิทธิ์ที่จะได้สสเพิ่มไหม
ถ้านับใหม่เนี่ยผมผมนี่เพิ่งเมื่อกี้เพิ่งคุยกันอาจจะได้เพิ่มอีกหลายเขต
อืมแต่ในพื้นที่จังหวัดพะเยาที่จะออกเสียงคะแนนใหม่นี่ก็คือไม่ได้กังวลอะไรเลย
ไม่กังวลทั้งนั้น
โอเคครับ
ค่ะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ขอบคุณครับ
แต่เมื่อวานดูท่าทีอาจารย์แหม่มก็ดูคุยกับนายกดูเครียดๆนะฮะหมายถึงว่า
ไม่นะ
<laughs>
ไม่นะเมื่อกี้เพิ่งคุยอาจารย์นะ
เอาเมื่อกี้ผมคุยแล้วอ๋อไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรในกอไผ่มีแต่หน่อไม้
<laughs>
ผู้กองธรรมนัสนะคะ เมื่อวานนี้ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อค่ะ ยืนยันบอกว่าไม่มีอะไรในกอไผ่มีแต่หน่อไม้แล้วก็บอกสื่อมวลชนว่าดูแววตาผมสิ
อืม ค่ะ ค่ะ
แววตาผมกังวลเรื่องการตั้งรัฐบาลเอ่อกังวลเรื่องของการเลือกตั้งมากกว่าการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งเมื่อวานนี้ทางด้านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมค่ะ
ค่ะ
มีการแสดงความกังวลต่อสถานการณ์การรับรองผลการเลือกตั้งของกกต.ที่ยังไม่มีความชัดเจนและส่อเขาขัดกฎหมายรัฐธรรมนูญจนอาจเป็นโมฆะ
ค่ะ
โดยยืนยันนะคะว่าพรรคกล้าธรรมมีความพร้อมหากต้องเข้าสู่สนามเลือกตั้งใหม่อีกครั้งค่ะ ทางด้านร้อยเอกธรรมนัสเปิดเผยนะคะว่าได้มีการติดตามข้อร้องเรียนเกี่ยวกับการเลือกตั้งอย่างใกล้ชิดและมีความกังวลว่า หากกกต.ไม่สามารถรับรองผลได้เนื่องจากปัญหาข้อกฎหมายจะนำไปสู่ภาวะโกลาหลทางการเมืองซึ่งก็มีการหารือกับคุณอนุดิษฐ์ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อวางแนวทางหากสถานการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นถึงขั้นต้องเลือกตั้งใหม่แล้วก็ย้ำว่าพรรคกล้าธรรมมีความพร้อมเต็มที่หากเป็นการนับคะแนนใหม่เนี่ยก็มองว่าเป็นเรื่องที่เสียเวลาค่ะ
ค่ะ
สำหรับกรณีที่คุณนฤมลพินโยสินวัฒน์หัวหน้าพรรคกล้าธรรมนะคะมีภาพขณะที่คุยกับคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยด้วยสีหน้าเคร่งเครียดที่จังหวัดสงขลาค่ะผู้กองธรรมนัสบอกว่าสอบถามข้อเท็จจริงแล้วยืนยันว่าไม่มีข้อตกลงลับหรือว่าความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติแล้วก็กล่าวช่วงท้ายนะคะยืนยันอีกครั้งว่าไม่มีอะไรในกอไผ่มีแต่หน่อไม้ค่ะ
ค่ะแต่จากการให้สัมภาษณ์อ๋อค่ะ
ทางนี้นะคะ ในส่วนของพรรคกล้าธรรมค่ะวันนี้ก็มีการประชุมใหญ่อย่างที่เราทราบกันว่าผู้กองธรรมนัสเขาจะลาพรรคไปยุโรปไปดูแสงเหนือนะคะเขาก็เลยมีการประชุมใหญ่วันนี้
อืม
สิบเก้า กุมภาพันธ์ค่ะเป็นการกำชับสมาชิกพรรคแล้วก็ผู้สมัครให้ระมัดระวังเรื่องการเคลื่อนไหวที่อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายเลือกตั้งในช่วงสถานการณ์ที่ยังมีความไม่แน่นอนสูงค่ะ
ค่ะ ก็จากการให้สัมภาษณ์ของคุณธรรมนัสนะคะ ทั้งเรื่องของไม่ได้กังวลเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล แต่กังวลเรื่องว่าการเลือกตั้งจะเป็นโมฆะหรือเปล่า หรือในเรื่องของที่ว่าไม่มีอะไรในกอไผ่นอกจากหน่อไม้เนี่ย
ค่ะ
ก็เลยเหมือนเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่า ทำให้นักวิเคราะห์นะคะ อย่างคุณหนุ่มเมืองจันทร์เนี่ย ออกมาโพสต์ Facebook ส่วนตัวถอดรหัสธรรมนัสในเรื่องของสเต็ปการเมืองไม่ธรรมดาถามว่าเป็นเกมเผาเมืองทิ้งหรือไม่นะคะ โดยทางหนุ่มเมืองจันทร์ค่ะ ได้มีการวิเคราะห์สเต็ปเหนือชั้นของธรรมนัสที่เริ่มปล่อยของแฉความไม่ชอบมาพากลของการเลือกตั้งนะคะ หลังมีข่าวภูมิใจไทยสั่งสกัดกล้าธรรม เปรียบเปรยเหมือนชูวิทย์แฉอาบอบนวด ที่มีความน่าเชื่อถือสูงลิ่ว งานนี้ถ้าหลักฐานชัดอาจมีรายการล้างไพ่เลือกตั้งใหม่ทั้งประเทศค่ะ ซึ่งทางหนุ่มเมืองจันทร์เองเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่านึกถึงคำพูดของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า หลังการเลือกตั้งเสร็จสิ้น การเมืองของผมเดินสเต็ปไม่ธรรมดาก็แล้วกัน ไม่ธรรมดาจริงๆ วันนี้เมื่อมีกระแสข่าวว่าภูมิใจไทยจะไม่เอาพรรคกล้าธรรมร่วมรัฐบาล ร้อยเอกธรรมนัสก็เริ่มออกมาเปิดประเด็นเรื่องความไม่ชอบมาพากลในการเลือกตั้งครั้งนี้ สิ่งสำคัญที่ผมอยากให้สื่อมวลชนสนใจคือปัญหาที่เกิดขึ้นในการเลือกตั้งครั้งนี้ กกต.จะแก้ไขปัญหาอย่างไร ทั้งเรื่องของบัตรเขย่งและบาร์โค้ด ควรสนใจเรื่องเหล่านี้มากกว่าการจัดตั้งรัฐบาล เรื่องแบบนี้ไม่มีใครรู้ดีเท่ากับธรรมนัส คล้ายๆกับตอนที่ชูวิทย์ออกมาเปิดโปงเรื่องอาบอบนวด ความน่าเชื่อถือสูงมาก เกมนี้ถ้าหลักฐานชัด ธรรมนัสคุยนฤมลแล้ว แจงคุยอนุทินไม่มีอะไรในกอไผ่ ลั่นหากมีเลือกตั้งใหม่พรรคกล้าธรรมพร้อม อาจจะหมายถึงการล้มกระดานเลือกตั้งใหม่ เป็นกลยุทธ์แบบสามก๊ก หากจะต้องเสียเมือง ก็เผาเมืองทิ้งเลย หรือภาษานักเลงตอนโดนหักอก ถ้ากูไม่ได้ มึงก็ไม่ได้
คือก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้นะคะ ทางด้านผู้กองธรรมนัสก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ บอกว่า
ค่ะ
สเต็ปการเมืองของผมเนี่ยไม่ธรรมดาก็แล้วกัน
อืม
ประกอบกับเมื่อวานนี้ทางด้านผู้กองธรรมนัสก็มีการให้สัมภาษณ์ว่ากังวลเรื่องการเลือกตั้ง ดูแววตาผม กังวลเรื่องการเลือกตั้งมากกว่าการจัดตั้งรัฐบาลเสียอีก
ค่ะ
ทำให้ทางด้านคุณหนุ่มกัญชา เอ่อ คุณหนุ่มเมืองจันทร์
เมืองจันทร์ค่ะ
ค่ะ ก็มองว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นแผนในการเผาเมืองหรือเปล่า
หรือเป็นแค่คำขู่ก่อน ก็เพราะว่ามันมาเป็นสเต็ปไง อาจจะเป็นแค่คำขู่เหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าถ้าไม่ได้ก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันเออประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ ประมาณว่าถ้ากูไม่ได้มึงก็ไม่ได้อย่างนี้เลยนะคะ
อะไรอย่างนั้น